สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปีดีนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่มุมไบอินเดียนะครับ สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มุมไบประเทศอินเดียนะครับ ตอนนี้เนี่ยยืนอยู่ที่ชัตปาตีชิวจี Airport International นะครับ อยู่ที่สนามบินนะครับ ในทริปนี้เนี่ยผมมาเพื่อที่จะมาดูพื้นที่นะครับ หรือว่าดู land ในการที่จะจัดสร้างนะครับพิฆเนศวรจาราชา แผนของเราก็คือเราจะจัดสร้างนะครับ mandir หรือว่าวัดนะครับ ในช่วงเทศกาล Ganesh Chaturthi ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมบินมาในทริปนี้เนี่ยจะก็จะมีหนูนานะครับ มีผมแล้วก็มีพี่พายแล้วก็วิกกี้นะครับจากทาราอาริยะทราเวลจำกัดนั่นเองนะครับ เรามีความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศแล้วเราได้มาร่วมญาตราในการทำ Ganesh Chaturthi เนี่ยถึง สอง ปีซ้อนด้วยกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็เลยมีความตั้งใจที่อยากจะสร้างแรงสร้างแรงบันดาลใจนะฮะสำหรับผู้ที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศนะครับ เราจะจัดสร้าง พิฆเนศวรจาราชานะครับในแบบฉบับที่ผมเป็นคนออกแบบด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรานัดวิกกี้นะฮะแล้วก็พี่พายไว้ ทริปนี้เราเดินทางกันอยู่ ห้า วันนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่โคลาอีสนะครับ มาดูพื้นที่ในการที่จะจัดสร้างพิฆเนศวรจาราชานะครับ เป็น Ganesh Chaturthi ในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ พื้นที่เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ดูความหนาแน่นของประชากรตรงนี้เนี่ยถือว่าคนเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟนะครับ ซึ่งมีคนเยอะมาก ทั้งหมดนี้ก็คืออพาร์ตเมนต์นะฮะ เป็นแหล่งชุมชน ตลาดอยู่ตรงไหน ตอนนี้วิกกี้กำลังคุยกับทาง เจ้าเจ้าของที่เจ้าของที่อยู่นะครับ ซึ่งเขาก็มีความ
นานปะไกลปะ
น่าสนใจนะฮะ
อ๋อจากนี้ไปสัปปะตีก็ประมาณชั่วโมง
ตรงนั้นไม่มีปัญหาผมว่า ตรงนั้นไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบนกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือใกล้สนามบิน domestic ใช่ไหม
Domestic inter
ชัดปาตีเหรอชัดปาตีอยู่นี่เลยเหรอสนามบินอ่ะ
ใช่
ใกล้สนามบินด้วย
ใกล้สนามบินสอง
อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาหนูนาไปดู เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆ ดูบรรยากาศคนนะครับ ตอนนี้ เยอะมากลดความหนาแน่น นี่คือวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นวันหยุด
เป็นวันหยุดของเขา
วันหยุดวันหยุด แต่ดูวันหยุดคนเยอะมากจริงๆวันหยุดของอินเดียวันอาทิตย์เนี่ยคนจะน้อยแต่ที่นี่ถือว่าหนาแน่นนะครับ แต่ผมจะเดินขึ้นไปข้างบนหน่อยเพื่อที่จะให้เห็นวิวข้างล่างนะครับของที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขึ้นได้ไหมอ่ะ คนเยอะมากนะครับ โอ้ sorry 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 ใส่แว่นหน่อยแดดแรง คนเยอะ ผมจะลองดูว่าข้ามไป ข้ามไปยังไงอ่ะ ข้ามไปยังไงอ่ะข้ามไปอันนั้นนะ ขึ้นผิดฝั่ง <laughs> ขึ้นฝั่งนี้โอ้ย sorry ขึ้นฝั่งนี้ ครั้งแรกที่มา
ขึ้นผิดบันได
วันนี้เนี่ยคือวันที่เก้านะครับธันวาคมปีสองพันสิบแปด ด้วยความตั้งใจหลังจากที่ผมและ หนูนานะฮะพี่พายวิกกี้สี่คนเนี่ย เรามีความตั้งใจตอนที่คเนศจตุรถีนะครับว่า เราจะทำ วัดนะฮะหรือว่ามันเดอร์นะครับ มันดาวนะครับ ในการ สร้างด้วยความศรัทธา ก็ก็เริ่ม หาพื้นที่หาข้อมูลในการจัดสร้างนะครับ แผนของเราก็คือว่าจะจัดสร้างองค์พระพิฆเนศเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง อ่ะเดินมาที่เดิมครับหลง <laughs> เดินใหม่ ตอนนี้มาดูที่อยู่ที่ โคลาอีสนะฮะต้องบอกเนี่ยคนเยอะมากนะฮะรถตุกๆดู ต่อคิวกันตรงนี้เนี่ย เป็นร้อยๆนะฮะ เดินมาอีกรอบ ตะกี้เดินผิดทางต้องเข้าซอยนี้ อ่าขึ้นอันนี้ครับเราจะได้เห็นพื้นที่กว้างๆนะครับ โอเค คือสถานที่คือติดสถานีรถไฟเลยเป็นหนึ่งสถานีของรถไฟนะฮะก็การจราจรของผู้คนค่อนข้างเยอะมาก หนาแน่น อ่ะ คือเดินมาตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ นี้ คือพื้นที่ นี่ นะฮะ ก็คือพื้นที่บริเวณนี้เนี่ย จะเป็นบันดาวในการ สร้าง นะครับตอนนี้ก็คือตกลง รายละเอียดต่างๆอยู่นะครับถ้าเห็นมุมบน จะเห็นว่าเป็นที่แหล่งชุมชนมีตลาดเป็นที่พักนะครับแล้วก็เป็นออฟฟิศ หลายๆอย่าง คนหนาแน่นมากเนาะ ถือว่าใหญ่มาก
ใกล้สนามบิน
ใช่นะฮะใกล้สนามบินมากนิดเดียวเองเนี่ยตะกี้ก็ได้ยินเสียงเครื่องบินกำลังขึ้นกำลังลงอยู่นะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อว่าเรื่องรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกในการที่เรามาดูสถานที่เป็นเจ้าของที่ที่แรกเลยแหละนะครับ เพราะการตั้งใจมาอินเดียในครั้งนี้ในครั้งนี้เนี่ยก็คือว่าเราต้องการที่จะมาดูพื้นที่ในการสร้างพิฆเนศวรเจ้าราชาในปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง
लाल गुलाल आभाळी उडवीला, ढोल ताशाचा आवाज चढवीला, हिऱ्या मोत्यान राजाला मढवीला, जणू सुखाचा शिणगार घडवीला.
This place is Kula is day.
सदा छायाधारी.
นี่ใกล้สนามบินนะครับนี่ออกมาจากพื้นที่ที่เราดูนะฮะโคคาเวสเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับ คนเยอะแล้วก็ใกล้หลายๆจุด เป็นจุดการเดินทางตะกี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคิวตุ๊กๆก็ว่าได้ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะที่วันนี้ได้มาคุยกันเป็นไงบ้างวิกกี้คุยไปแล้วตะกี้นี่
โอ้ก็โอเคทำได้ครับ เป็น architect ประเทศไทย แล้วก็ของที่มาจากที่ Style of Thailand
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ แล้วก็ชื่อ ชื่ออะไรครับจำไม่ได้นะ
พิฆเนศวรจาราชา
พิกัน พิกันพิกเนชวันก็ราชา
yes
ปันดาลครับ
นี่ส่วนผู้ที่เป็นผู้กำกับเมื่อสักครู่นี้ฮะกำกับเป็นไงบ้างฮะคนเสื้อเหลือง
ดีค่ะ
<laughs> ส่วนหนูนากับผมนี่ขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนมา โอ้โหคนแบบมหาศาลมาก
โอ้ คนเยอะมาก
เดินสวนกันรถไฟนี่หลายสายมากเลยนะ
แล้วเราจะบอกว่าเวลาคนเดินแพ้สะพานมันก็จะปก
ถือว่าเยอะมาก
ขยับไปขยับ
แม่มันก็ตื่นเต้นดี
แล้วก็เดี๋ยวตามติดไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้เนี่ยเราจะ on ตั้งใจจะ on ก็คือตอนที่เรา เริ่มทำ
นี่ไง
พิฆเนศวรจราชาเรียบร้อยในปีสองพันยี่สิบ
ไปไปนี่ก็นี่ก็ได้นะ
วันนี้ย้ำอีกครั้ง
จะ
วันนี้คือวันที่ เก้า ธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ผมกับ
No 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 no
พี่พาย
สองพันสิบ
สองพันสิบ
No no สิบ
แปด
แปด
แปดครับ
สองพันสิบแปดค่ะอาจารย์
ผมผมจะเช็คว่าทุกคนตั้งใจฟังผมพูดหรือเปล่า
เรียนเหรอดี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 
เห็นไหม ทุกคนก็มีสมาธินะครับ
ดีแล้ว
วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสิบเจ็ด
สิบแปดครับสิบแปด
ไม่ใช่
<laughs> สองสอง เก้า ธันวาคม สองพันสิบแปดนะแล้วเราตั้งใจที่จะวางแผนแล้วก็ทำมันดาวของเรานะครับ พิฆเนศวรจาราชา ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ อันนี้เราถ่ายกันไว้ตั้งแต่ เราเริ่มมาดูครั้งแรกเลยนะครับ
Find the more people also like this.
อันนี้ก็อยากจะบอกว่าถ้าคิดว่าจะทำอะไรแล้วนะครับ เรามีความคิดที่อยากจะทำให้สำเร็จทุกๆอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราตั้งใจทำให้เรามุ่งมั่น จนสำเร็จ นี่ผมพูดในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันสิบแปด นะครับ
Ganpati Bappa.